ใช้บริการในการตกแต่งทำเรือนั้นเป็นนายช่างอินทรีย์ชวลิตชัยอินทร์ ไม้ที่ทำเรือนี่แม่ เป็นไม้แต้ไม้มะค่า นำเข้าจากบึงกาฬ โดยมีท่านอาจารย์ประวัติท่านอาจารย์พลพลปัญญา วชิโรให้ความดูแลในการ ดูแลและอุปถัมภ์ด้วย ส่วนหงเหินฟ้าเทพปทุมทอง ไอ้หนุ่มสามตูม นะครับพี่น้องจากบ้านตูม อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ โดยมีท่านวิทูลสุภาพ หรือ น้องคทาวุฒิมงคลเจริญทรัพย์ เป็นผู้จัดการคุณเรือครับ เรือลำนี้ ก็ เป็นเรือของช่างอินทรีย์ครับ ได้ไป ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องบ้านดงหมากไฟ ในนามของพรปู่ศรีออนสาวสวยพลอยชนันครับมาลงทำการแข่งขันแทนเที่ยวนี้เพราะว่าตัวจริงแล้วอยู่ที่จังหวัดพิจิตร อุบัติเหตุเรือชนท้าย นะครับมาทำการแข่งขันไม่ได้
ก็นี่แหละครับถือว่าเป็นเรือเจ้าภาพท่านผู้ชม เฉียดฉิวที่เดียวกันเมื่อกี้โอ้โหถ้าเป็นบ้านผมเขาเรียกว่าขนแตก
ว้าว
เออ เอาละครับจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับที่จุดปล่อย เป็นที่ที่สองประเภทสี่สิบใบพาย เทพนครไกลแดง หงเหินฟ้าเทพประทุมทอง
เอาละครับพี่น้องชาวเดี๋ยวขอประกาศนิดนึงครับอาจารย์ครับ
น้ำเงิน
ประกาศจากผู้จัดการแข่งขันเรือยาวในวันนี้ เรือคู่ไหน พายมาไม่สมศักดิ์ศรี พายแบบเหยาะเหยาะแย่แย่สมยอมให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายชนะเราจะพิจารณาตัดค่าชักลากเที่ยวละ หนึ่งพัน บาท
เอาอีกแล้ว
นะครับเอาจริงๆเลยนะครับ เอาจริงๆเลย
โอ้ฉะนั้นพวกเขาก็จะยอๆแย่ๆ
ครับผม
ซุ่มภาคก็ใส่เต็มที่คือกัน
ต้องทำเต็มที่ขาดก็ให้ผ่านมาเลย
คันเพิ่นตัดผู้ละพันผู้ละพันนี่อกหักเลยดิ้น
นะครับ ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยเร็วทันใจเวทันตาเอาอีกครับท่านผู้ชมออกตัวมาอย่างคู่ที่สูสีร่องน้ำแดงเทพนครไกรมาดูกันท่านผู้ชมร่องน้ำน้ำเงินหงเหินฟ้าเทพปทุมทองใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จแล้วเที่ยวนี้น้ำแตกสาซาเต้นเด่นกระจายลำน้ำเสียวใหญ่ครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเหมือนท่านอาจารย์ฉันบอกใครจะมาโยกโยกแย่ๆไม่ได้ครับท่านผู้ชมเที่ยวนี้ว่าแล้วว่าแล้วแสดงว่าทีมเรือได้ยินแน่นอนใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
เรียกได้ว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเอาไอ้ขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวไม่ธรรมดาทีเดียวไม่ต้องหลงละเริงกันแล้วว่ายังไงร่องน้ำสีแดงตะแคงสับขึ้นมาเทพนครไกรเริ่มขยับเริ่มขยับนิดๆขึ้นมาเริ่มขยับนิดหน่อยเอาแล้วเอาแล้วคนนี้ดูมีเฮธรรมดาเสมอนะคุณผู้ชมร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินพยายามขยับขับเคลื่อนเริ่มเคาะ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 มาแล้วจ้า
เอาละครับเรียบร้อยไปสุดท้ายยังกินกันไม่ลงครับยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวเขาบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงน้ำเงินก็แข็ง แดงว่าจัดใจเดี๋ยวเก็บพ่อรอเก็บไปใส่กำแดงใส่เป็นสุขสกปรกมาที่โถโบวิ่งโลกมาที่นี่ที่ว่าคู่ขี้โสสีดูดีดีกันมาไม่มีใครยอมใครเอาแล้วตอนนี้เริ่มเปลี่ยนปีกีกันมานครไกลกับหงเหินฟ้าคู่ขี้โสสีดีกันมาหนักๆดีกันมาหนักๆเดี๋ยวน้ำจากกำลังสร้างเต็นและสุดท้ายก็
คู่
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเปิดกองเรือเก่งในเที่ยวที่สองระหว่างเทพนครไกลร่องน้ำแดงพบกับหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน หงส์เหินฟ้าเทพประทุมทองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาเลยครับท่านผู้ชม ผ่านไปอีกเที่ยวนึงฮะ เราเรียกว่า